อัสสลามุอะลัยกุมครับ ผมชื่อ SK รันดาเน ผู้ช่วยวิศวกรของรัฐมหาราษฎร์ อยู่ในหน่วยงานน้ำประปาครับ ผมไม่ได้เป็นมุสลิมนะครับ คำถามของผมมีอยู่ว่า ทำไมบรรดาศาสนาจึงถูกสร้างมาบนโลกนี้ครับ ทำไมจึงมีจำนวนศาสนาหลายศาสนาบนโลกนี้ มีหนึ่งประโยคที่ได้เขียนเอาไว้เป็นคำสั้นๆด้านล่างของ Peace TV ที่ได้เขียนว่าสันติภาพทางออกแห่งมนุษยชาติ สำหรับสันติภาพจะเกิดขึ้นได้นั้น คุณจะต้องอาศัยความรู้และวิทยาปัญญา ขอบคุณครับคุณผู้ชายท่านนี้ได้ถามคำถามว่า ทำไมจึงมีหลายศาสนานี่คือคำถามแรกของเขา และหลังจากนั้นเขาได้ออกความเห็นว่า สันติภาพทางออกแห่งมนุษยชาติซึ่งเป็นคำสั้นๆของ Peace TV สำหรับสันติภาพจะเกิดขึ้นได้นั้นคุณจะต้องอาศัยความรู้และวิทยาปัญญาผมก็เห็นด้วยกับคุณครับสำหรับในส่วนแรกของคำถามคุณนั้น ที่ว่าทำไมจึงมีหลายศาสนา คุณจะต้องรู้ไว้ก่อนว่าพระเจ้าผู้ทรงเกรียงไกรของเราผู้สร้างของเราอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ส่งศาสนามาเพียงศาสนาเดียว อัลลอฮ์ได้กล่าวไว้ในกุรอานในสุเราะห์อัลอิมรานบทที่3องค์การที่19
إن الدين عند الله الإسلام.
ศาสนาเดียวเท่านั้น วิถีชีวิตเดียวเท่านั้นที่เป็นที่ยอมรับณที่อัลลอฮ์ คือการยอมจำนนต่อพระผู้เป็นเจ้า ดังนั้นแล้วพระเจ้าผู้ทรงเกรียงไกรพระองค์ทรงศาสนามาเพียงศาสนาเดียวและเหล่าบรรดาศาสนาทูตที่มีมาตั้งแต่อาดัม อิบราฮิมโมเสสพระเยซูมุฮัมมัดขอความสันติจงมีแด่ท่านเหล่านั้นทั้งหมดท่านทั้งหมดเหล่านี้นั้นไม่ได้สอนสิ่งใดเลยนอกจากให้ยอมจำนนต่อพระผู้เป็นเจ้า ทีนี้ในภาษาอาหรับนั้น เมื่อคนคนหนึ่งยอมจำนนต่อพระผู้เป็นเจ้า เขาก็จะถูกเรียกว่ามุสลิม และศาสนา อิสลามนั้นมาจากรากของคำว่าสลาม ซึ่งหมายถึงสันติ มันยังมาจากคำว่าซิล ซึ่งหมายถึงการยอมจำนนต่อพระผู้เป็นเจ้าดังนั้นแล้วโดยสรุปอิสลามหมายถึงสันติที่ได้มาโดยการยอมจำนนต่อพระผู้เป็นเจ้า ดังนั้นแล้วพระเจ้าผู้ทรงเกรียงไกรของเราผู้ทรงสร้างเราให้ศาสนามาเพียงศาสนาเดียวแต่เมื่อเวลาได้ผ่านพ้นไป คัมภีร์ต่างๆก็ได้ถูกเปลี่ยนแปลงแก้ไข ได้มีการสอดแทรกเข้าไปได้มีการปลอมแปลงและเมื่อใดก็ตามที่คัมภีร์ได้ถูกเปลี่ยนแปลงแก้ไขตามที่อัลลอฮ์ได้กล่าวไว้ในกุรอานในสุเราะห์บะเกาะเราะห์บทที่2องค์การที่79
فويل للذين يكتبون الكتاب بأيديهم ثم يقولون هذا من عند الله ليشتروا به ثمنا قليلا فويل لهم مما كتبت أيديهم وويل لهم مما يكسبون.
ดังนั้นความวิบัติจะได้แก่บรรดาผู้ที่เขียนคัมภีร์ขึ้นด้วยมือของตนเองแล้วกล่าวว่านี่แหละมาจากอัลลอฮ์เพื่อพวกเขาจะได้นำมันไปแลกเปลี่ยนกับราคาอันเล็กน้อยดังนั้นความวิบัติจะได้แก่เขาเนื่องจากสิ่งที่มือของพวกเขาได้เขียนขึ้นและความวิบัติจะได้แก่เขาเนื่องจากสิ่งที่พวกเขาแสวงหาไว้ดังนั้นแล้วเมื่อใดก็ตามที่พระผู้เป็นเจ้าได้ส่งคำสอนมาได้ส่งคู่มือแนะนำมาเมื่อเวลาได้ผ่านพ้นไป คู่มือแนะนำคำสอนของพระผู้เป็นเจ้าก็ได้ถูกเปลี่ยนแปลงแก้ไข และเมื่อคำสอนได้ถูกเปลี่ยนแปลงแก้ไขพระผู้เป็นเจ้าก็ได้ส่งศาสนาทูตใหม่มาและคำสอนใหม่มาสิ่งดังกล่าวนี้เกิดขึ้นมาโดยตลอดครับจนกระทั่งพระเจ้าผู้ทรงเกรียงไกรได้ส่งศาสนาทูตท่านสุดท้ายมานั่นคือมุฮัมมัดขอความสันติจงมีแด่ท่านและคำสอนสุดท้าย นั่นคือกุรอาน ศาสนาทูตทั้งหมดที่มีมาก่อนหน้านี้ศาสนาทูตมุฮัมมัดของเราขอความสันติจงมีแด่ท่านได้กล่าวว่าพระผู้เป็นเจ้าผู้ทรงเกรียงไกรได้ส่งศาสนาทูตมาจำนวน 124,000 ท่านบนหน้าโลกนี้มี 25 ท่านได้ถูกกล่าวชื่อเอาไว้ในกุรอานส่วนท่านอื่นๆนั้นเราไม่รู้ อาจจะ บางคนถามผมว่า เราจะถือว่าคุณนั้นมาจากพื้นเพที่มาจากครอบครัวฮินดูถ้าคุณถามผมว่าคุณจะถือว่ารามนั้นเป็นศาสนทูตของพระเจ้าได้ไหมหรือคุณจะถือว่ากฤษณะเป็นศาสนทูตได้ไหมผมก็จะบอกว่าเนื่องจากชื่อของเขาไม่ได้ถูกกล่าวไว้ในกุรอานหรือหะดีษผมไม่รู้เขาอาจจะเป็นหรือเขาอาจจะไม่เป็นผมไม่สามารถกล่าวด้วยความมั่นใจได้แต่ประเด็นก็คือศาสนทูตทั้งหมดที่มีมาก่อนหน้านั้นก่อนหน้าศาสนทูตมุฮัมมัดขอความสันติจงมีแด่ท่านพวกเขาเหล่านั้นได้ถูกส่งมาเฉพาะกลุ่มคนของพวกเขาของช่วงเวลานั้นดังนั้นแล้วสมมติว่ารามเป็นศาสนทูตของพระเจ้าสมมติว่ากฤษณะเป็นศาสนทูตของพระเจ้าเขาก็จะถูกส่งมาให้กับกลุ่มชนเหล่านั้นเพียงเท่านั้นของช่วงเวลานั้นมาในวันนี้มนุษย์ทั้งหมดนั้นไม่ว่าจะอาศัยอยู่ในอินเดียหรือในอเมริกาหรือในซาอุดีอาระเบียหรือแคนาดาหรือในอังกฤษหรือในส่วนใดของโลกก็ตามเขาก็จะต้องมาปฏิบัติตามศาสนทูตมุฮัมมัดขอความสันติจงมีแด่ท่านและคำสอนสุดท้ายและท้ายสุดนั่นคือกุรอาน และอัลลอฮ์ทรงได้สัญญาเอาไว้ในซูเราะห์ฮิจญ์บทที่15องค์การที่9แท้จริงเราได้ให้ข้อตักเตือนอัลกุรอานลงมาและแท้จริงเราเป็นผู้รักษามันอย่างแน่นอนดังนั้นแล้วพระเจ้าผู้ทรงเกรียงไกรได้ทรงศาสนามาเพียงศาสนาเดียวเท่านั้นนั่นก็คือการยอมจำนนต่อพระผู้เป็นเจ้าอิสลามหมายถึงสันติที่ได้มาโดยการที่คุณยอมจำนนต่อพระผู้เป็นเจ้าและคุณได้กล่าวว่าสันติจะได้มาโดยผ่านความรู้และวิทยาปัญญาใช่เลยครับแต่ความรู้จากใครล่ะครับดีที่สุดนั่นคือใครครับก็คือพระเจ้าผู้ทรงเกรียงไกรผู้ทรงสร้างผู้ทรงชาญฉลาดอย่างที่สุดอันฮะกีมนั่นก็คืออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพระเจ้าทรงเกรียงไกร ดังนั้นแล้วสันติที่ดีที่สุดที่จะให้คุณได้ก็ด้วยกับการปฏิบัติตามความรู้และทางนำของผู้สร้างของเรานั่นคืออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาหวังว่านั่นคงได้ตอบคำถามให้แล้วนะครับ ขอบคุณครับ